ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ สิมาตามแนวทางเลขพระอาจารย์ลึกลับคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เลขเล่าสินิมิตฝันว่าจั่งใด เฮาก็จังค่อยไปติดตามนำกันนะครับเด้อ เลขพระอาจารย์ลึกลับ ว่างวดที่แล้วเลขเล่า ให้90หางเดียวครับก็ถือว่า เลขเล่า ถือว่าใกล้เคียงถือว่าเข้าอยู่นะครับคันเลขซ้ำนี่ แอดมินก็ตี ให้เล่าว่า เลขนี่ งวดที่แล้วเราฝันว่าได้จับอึ่งบ่ เราตีเป็น0ครับแต่ว่าแอดมินตีเป็น1น้ำพระอาจารย์ก็ เป็น9ครับงวดที่แล้วนะ ครับเราฝันว่า ญาติผู้เฒ่า เอาอึ่งมาให้เรา วันนี้เราก็เลยตีเป็น0แล้วรอบนี้เราสิฝันว่าจังไดเฮาไปติดตามนำกันนะครับเด้อ ครับ เข้าไปหาพระอาจารย์มันครับ แตะเก่าก็เรียกอยู่ต้นโพนี่ตัว เรียก ต้นโพต้นนี้ตัวเรียก แม่นแม่อยู่ต้นโพนี่ โอ้มีแต่ตัวเลขงามๆเลยนี่ ครับเข้าไปหาพระอาจารย์ครับ ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเจริญพร ไปจั่งใดมาจั่งใดน้อเนาะ
มาตามแนวทางให้ FC คือเก่านั่นล่ะครับ
โอ้
เป็นไดครับฝันบ้างวันนี้ นิมิต
ฝันอยู่
ว่าจังได
นิมิตอยู่ นิมิตวันที่15ศีลเพ่งบ่ว่าหั่นเนาะศีล15ค่ำ ฝันว่าแม่ชีมาบอกนั่นแหละ
มาบอกเป็นตัวเลยบ่ครับ
อืม บอก
บอกเป็นตัววางไดครับอาจารย์
อยากได้เลขก็ เบิ่งเอาว่าซั่น
เรา เฮ็ดท่าทางแบบใดครับให้เห็นตัวเลข
จั่งใดล่ะยันนั่นเนาะ
ครับ เอาเป็น
เบิ่งเห็นพอดีเห็นให้เบิ่งแล้วก็เบิ่ง
เพิ่นเขียนให้บ่ครับ
บ่เขียนให้แล้วก็ เบิ่งเห็น ที่น้ำโตเพิ่นแล้ว
โอ้เห็นเลขอยู่นำโตแม่ชี เป็นตัวเลยบ่ครับ
เห็นเล่นเนาะ
โอ้
คิดว่า80กับ81นี่แหละ กับ 88นี่แหละสามตัวนี่แหละ
โอ้
ไปเขียนให้เลย
เห็นเป็นเลข80บ่ครับ80กับ81บ่
นี่ละ เอาสามคู่นี่พอแล้วบ่หลายนะให้เน้นเลย808
ครับ
81 88นี่แหละ นี่จะว่องให้
แปลว่าเลขที่มา8บ่เนาะ เลข
นี่แหละ
โอ้ของงวดที่แล้วของพระอาจารย์เด้อนี่เด้อ
พอดี
งวดที่แล้วของพระอาจารย์ลึกลับ ครับนี่90เม็ดเดียวเลยเราให้งวดที่แล้ว ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับสำหรับเลขนิมิตฝันเพิ่น รอบนี้
ตอนตัดเอาแนะนำ คือสลากกินแบ่ง
ครับ
เขียนตามครู
มนต์พระอาจารย์เขียนให้ FC นะครับ เขียน
เขียนให้แล้วนี่เขียนให้แล้ว
ใส่ บ่ครับเขียนใส่นี่ เขียนใส่นี่รถเพราะว่าผมสิเอาไว้ถ้าสรุปถ้านี้อยู่ครับ เขียนวันที่ขึ้นข้างเทิงพุ่นเด้อ
16เนาะ
วันอังคารบ่ครับวันอังคารที่16พค66บ่แม่นเลขคำนวณบ่พระอาจารย์
บ่
โอ้เลขนิมิตฝันเพิ่นเด้อ
ฝันเลขฝัน
FC ฟังเบิ่งให้ดีเพิ่นฝันแม่นพระอาจารย์ เพิ่นเป็นพระฝันแม่นฝันแม่นมาตลอดครับแต่ว่าก็ คันผู้ซื้อเป็นวังหัน0กับ1นี่มันก็ซ้ำตัวเดียวกันครับเพียงแต่ ตีความฝันเราบ่ออกซื่อ ให้สามหางได้บ่ครับ
ตามหางหนึ่งแนะนำเลขถ่ายตามตัว ลอตเตอรี่
เลขสองตัวตัวใดครับพระอาจารย์
กำลังสิลบให้นี่
เขียนไว้ข้างใต้ก็ได้ครับ08 18แล้วก็88โอ้
นี่
เน้น08มาครับ โอ้นี่เด้อบัดนี้ พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้แล้วครับ08 08ตัวนี้ตัวร่องบ่ครับ
ลอง ลอง
โอ้
นี่แหละ
ตัวนี้เป็นตัวร่อง
ง่ายๆง่ายๆ
แดงให้แล้วครับ หยิบปากกาแดงให้แล้วพระอาจารย์
เน้นเน้นเน้น เน้นตัวนี้
โอ้เน้น08ปากกาแดงสอง
นี่แหละ
เลขสามตัวเน้นบ่ครับ
สามตัวนี้ ให้เน้นตัวนี้สามตัวนี้นี่
เลขสามตัว
กันร่อง
โอ้เลขสามตัวให้เน้น018บ่ครับ
นี่แหละ
เลขส่วนเลขสองตัวให้เน้นที่08เด้อเลขสองตัว
แล้วก็กันพร้อมอย่าลืมตัวกันนำ
อันนี้ ตัวกัน88
แปดนี่ อย่าลืมตัวกันนำ
โอ้
ไปลอง นะ นี่แหละนี่มาหอมนี่แหละ
ตัวกัน คือวงกลมไว้ FC สิงงเด้พระอาจารย์
ฮะ
ตัวกันอย่าไปวงกลมไว้
อย่างนี้เลยเน้นไปแล้วนี่บอกว่าเน้นไปแล้วนี่เน้น
โอ้เน้นเขียน ครับ
นี่ เน้น
เน้นปากกาแดงซ้ำนี่ก็ได้
ฉันไม่เข้าใจนะ
โอ้ครับนี่ตัวตารางสี่เหลี่ยมนี่ตัวเน้นพระอาจารย์เด้อ ตัวตารางสี่เหลี่ยมนี่ครับ
นี่ร่องแต่ไม่ได้ตัวนี้หาตัวนี้ใส่ ร่อง พอดีซื้อเลขตัวนี้แล้ว
บัดนี้นิมิตฝันพระอาจารย์นี่ฝันว่าอิหยังก็เพิ่นเอารถแมคโคร
ซื้อเลขตัวนี้แล้วก็คนนั้นพ่อมาถวายนี่มาจอดเล่น มาโค้มา ย่างหาว่ามึงเบอร์รถอยู่ ย่างอ้อม
แมคโครใหญ่นี่
ผมเมียก่อนโค้ไงจะเห็นเดี๋ยว
โอ้
กำลังเบิ่งความฝันเนี่ยมัน จังใดยังดีอยู่นะเพิ่นว่าดีอยู่
โอ้ ห้วยเลขสิบ่เข้าอยู่บ่พระอาจารย์
แต่ว่าจักได้ยี่ห้อนี่แคทมันดิ เขาอยู่ งวดซื้ออัน งวดซื้อ93อยู่วัดป้านน้ำเลี้ยงมากับฝันว่าได้เพิ่นรถ10ล้อนี่เลยขี่รถ10ล้อพุ่นน่ะ
อืม
เขาที่เรียนแล้วงวดซื้อ ออก92มั้ย
โอ
เขาเรียนฝันเห็นรถ้มันอยู่
อืม
ได้แท้เรียกเขาเรียกจริงนะ นี่นะ
อืม
มาให้หลายซ้ำนี่แหละงวดนี้
ครับ
เขาก็ทำบุญนำกัน
ครับ
นั่นโบสถ์เพิ่นท่านเลี้ยวอยู่นี่
ครับพระอาจารย์เพิ่นว่าคั
ถือว่าปลอดภัยอยู่บ่
นเลขเข้าให้มาทำบุญนำกันเด้อเพิ่นสร้างโบสถ์อยู่ครับ
ร่วมสร้างโบสถ์
อาจารย์เพิ่นสร้างโบสถ์ เดี๋ยวแอดมินสิเอาให้เบิ่งครับ นี่ครับโบสถ์ยังเป็น รูป
โค้งหลังคา
โค้งรูปโค้งสร้างอยู่ครับบ้านนี้แล้ว ยังอีกขาดทุนทรัพย์อีกหลาย
คอยเฮ็ดไปน่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ กำลังศรัทธา
ครับ
มี บุญวาสนามาช่วยบ่ งวดนี้แหละ
โอ้สิบ่หมานอยู่บ่แต่เก่าฝันแม่นจังสิอยู่แต่ใดแหม ผมก็ว่าพระอาจารย์ฝันแม่นอยู่เด้
งวดมันหันศูนย์ไปข้างหน้าที่เนาะ
ศูนย์อยู่ทางหน้า
แต่มันเป็น109นี่โอ้ครับจริงเนาะ
ผมก็ตีซอยพระอาจารย์อยู่ว่า เอื้องมันเป็นหนึ่ง พระอาจารย์ตีแต่ว่าเลขศูนย์เนาะเอื้อง
เมียนนี่
ก็เลย
มาบอก
พลาด
ตรงๆเลย19 11นี่
ก็บ่แน่ FC เพิ่นเอาไปเล่นเพิ่นอาจสิ มีผู้ถูกก็บอกบ่ถูกเพราะว่า ห่าลางคน ผู้เก่งตีความฝันเพิ่นก็ ตีเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ
แม่นๆ มันบ่ไปไกลดอกเลขก็สิลดลงกันนี่ล่ะมัน 19แม่นบ่ มันอาจจะเป็น18เงิน18 80 08 88นี่ มันบ่ไปไกลดอกเลขที่ หอมเก่าเฮานี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่า8อยู่ทางหน้าบ่แม่นบ่หั่น8 4 3 บ่เนาะ
ใช่ครับปากกาแดง
บ่ได้คำนวณทางหยังเลขฝันที่เห็นนี่
เลขพระอาจารย์ บ่แม่นเลข คำนวณเด้อครับเลขมีแต่เลขนิมิตฝันเราทั้งของพระอาจารย์ ตัวนี้เน้นเนาะ
นี่80 08 008 โชคให้ลาภมันสู่ทุกคน
สาธุ
ให้
สาธุให้
สนับสนุนลอตเตอรี่
ครับ
เลข
ให้มันเข้ารถพระอาจารย์
รัฐบาล
ให้มันเข้ากันมีผู้ถือลอตเตอรี่มัน
ซื้อ แนว
บวชพระอาจารย์นี่ห้วย
แนวทางเป็นแนวทางจะซื้อ
แล้วรถแล้ว บวช
นี่ก็ เห็นพ่อหำปากหำพ่ออย่าไปเรียนหลาย
ครับ
พ่อไปได้
ซื้อ เป็นแนวทางซื้อเสี่ยงซื้อสลากลอตเตอรี่หั่นล่ะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC แคปหน้าจอไว้ ครับ ก็ขอให้ FC สุผู้สุคน โชคๆมันๆไปนำกันเด้อครับเด้อรอบนี้ วันที่16 พฤษภา
อันนั้นลง ลืมเขียน
คม 2566
ชื่ออาจารย์ลงหัน เขียนชื่อลง นี่ เขียนชื่อหน้าปก อาจารย์ลึกลับ
โอ้ยลืมเขียนครับ
เขียนตั้งแต่ก็ได้
ครับเดี๋ยวสิเขียน อาจารย์ลึกลับ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงเพิ่นเด้อครับกว่าสิได้เขียนฉายา ลึกลับ
เขาอยู่ดอกงวดนี้ คืออยู่ โค้แม่ขั้นเป็น3 ล้าน4 ล้านผมว่าเนาะ
โอ้ยของใหญ่เด้อรถแมคโคร ของใหญ่ก็รางวัลใหญ่ล่ะครับ
นักนักๆแม่นเพิ่นให้ปัญหาบ่นักนักเน้นๆว่าเนาะ
ครับ
นักนักเน้นๆ
ของใหญ่ก็รางวัลใหญ่ แปลว่ารางวัลใหญ่มาแล้ว
นักนักเน้นๆ
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อ FC สุผู้สุคน ท้ายนี้ก็ ขอให้ FC สุผู้สุคนโชคๆมันๆไปนำกันเด้อครับเด้อสำหรับเลขพระอาจารย์ลึกลับ รอบนี้เราฝันว่าเห็นรถแมคโครใหญ่ มาจอดอยู่หน้ากุฏิเราเลย
ซื้อเลขตัวนี้ซื้อตัวนี้แล้วซื้อเลขตัว
รอบนี้ ครับ เราซื้อเลข สุดนี้แล้วเราฝัน ว่า เขารถแมคโครใหญ่มาถวาย เราซื้อลอตเตอรี่ใช่ครับลอตเตอรี่พระอาจารย์ ถือเราก็สิสร้างโบสถ์ให้มันแล้ว
นี่
ถือไว้แล้วครับ เอาขึ้นมาเบิ่งแกแล้ว โอ้ นี่แหละครับเลขพระอาจารย์มันซื้อไว้4ใบลอตเตอรี่ ก็ให้ FC เอาไปเป็นแนวทาง เสี่ยงซื้อเสี่ยง สลากรัฐบาลไทย ก็ขอให้ FC โชคๆมั่นๆไปนำกันเด้อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ